是
我曾经对天发过誓。
再回头一次，我都该死。
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้เลยนะครับ ตัวที่เห็นเมื่อกี้นี้ก็คือจากโรงงานจีนนะครับ มีของเล่นใหม่มาอีกแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรเจ๋งนะครับ เจ๋งสุดๆนะครับสำหรับคนที่ทำ TikTok ไลฟ์สด หรือว่าจะเป็น TikTok ขายของไลฟ์ขายของออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ตัวนี้นะครับ คือแบบแม่งตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูเสียงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอ่าดูคลิปดูคลิปตัวนี้นะครับว่ามันเจ๋งจริง ๆ นะครับ แล้วลูกเล่นเขาแบบมันมันก็มีครบเหมือนกันเหมือน sound card ทุกอย่างนะครับ เพิ่มอ่าเพียงแต่ว่าเวลาเราร้องธรรมดาออกไปเนี่ย เสียงมันจะเปลี่ยนนะครับ เสียงเปลี่ยนการร้องเพลงอ่ะมันจะเป็นเหมือนนักร้องมืออาชีพเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผลิตแล้วนะครับ แล้วก็คงไม่นานก็คงจะประเทศไทยก็คงจะเห็นใช้ในประเทศไทยมากขึ้นนะครับ ก็คือนักร้องอ่ะก็คือแบบนักร้องสงสัยน่าจะเกิดเยอะมากเลยนะครับ นักร้องออนไลน์ต่อไปนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าการไลฟ์สดเนี่ยครับ การแข่งขันที่มันสูงขึ้นน่ะใครที่ไลฟ์สดนะครับ ผมว่ามัน sound card พวก วี แปด พวก เจ สิบแปด พวก เจ แปด อะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้กำลังจะตกกระป๋องแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ใช้ใช้อยู่ตัวนี้ก็เป็นของเล่นใหม่นะครับ เป็นอีกเลเวลหนึ่งที่ขยับขึ้นมาที่ใช้ดีขึ้น แต่มันก็ดีสำหรับคนที่มีความสามารถน้อยในการที่มีทักษะในการร้องเพลงนะครับ คนที่มีความสามารถน้อย ใช้ตัวนี้ก็ร้องเหมือนมืออาชีพกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะครับ มันก็ดีตรงที่เขาไลฟ์สดแล้วก็ร้องเสียงสดๆแล้วมันเพราะนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ต่างจากเครื่องก๊อปปี้นะครับ ที่ทำให้คนสามารถสร้างตัวตนขึ้นในโลกออนไลน์ได้มากขึ้นนะครับ ในโลกโซเชียลมากขึ้นนะครับ การแข่งขันที่มันสูงขึ้นนะครับสำหรับใครที่เป็น ไอเน็ต Idol อยู่แล้วนะครับ ก็คนที่กำลังจะสร้างตัวตนนะครับ เตรียมเลยนะครับ เดี๋ยวก็มีโฆษณาขึ้นเยอะแยะเลยนะครับ โฆษณาขายอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังบางช่วงบางตอนกันนะครับ
是
我曾经对天发过誓。
再回头一次，我都该死。
话筒不需要了，音箱不需要了，声卡不需要了，这么多的线通通都不需要了。这样一台设备开。
สายปาร์ตี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ สายไลฟ์สดและก็สายปาร์ตี้ สายคาราโอเกะต้องมีนะครับ ต้องมีติดบ้านนะครับ ต้องมีติดต้องมีติดทุกคนนะครับสำหรับไอเทมตัวนี้นะครับ ไอเทมใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับสายปาร์ตี้นี่เพิ่มให้กับความสนุกของทุกคนแน่นอนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปเนื้อหารีวิวสินค้าดีๆให้ผมด้วยนะครับ